หนูฟังธรรมของท่านเรื่องศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ในคำสอนของท่านอาจารย์เกือบท้ายสุดในตอนที่ท่านอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์สิงห์ทองท่านกล่าวว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันกับโลกธรรมแปดเพื่อการปฏิบัติธรรมของเราได้สมควรแก่ธรรม เอ่อหนูขอรบกวนขยายความและคำสอนของท่านอาจารย์เพื่อเป็นกำลังกายและกำลังใจในการปฏิบัติธรรมของหนูที่อยู่ใน สภาวะการที่ต้องปฏิบัติธรรมและต้องต่อสู้อย่างหนักกับโลกธรรมแปดในขณะนี้จนพอทำใจยอมรับได้ในระดับหนึ่งขออาจารย์หมอได้ให้โอวาทและคำแนะนำเพิ่มเติม คืออย่างนี้ค่ะที่บอกว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันกับโลกธรรมแปดเนี่ยคือโลกธรรมแปดเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ถูกกับกิเลสเราสี่ข้อผิดกับกิเลสเราสี่ข้อนะคะมันถึงเป็นแปด คู่กันก็ เอ่อสรรเสริญนินทา เอ่อสุข ทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะคะคือจริงๆก็คือเอ่อเราเรา สิ่งแรกที่สุดเนี่ยเราหวั่นไหวกับคำพูดคนถ้าเมื่อไหร่คนนินทาเราปุ๊บเนี่ยเราเป็นทุกข์ทันทีเราก็ไม่ได้หยุดแค่คำนินทาเขาเราแปลต่อแต่ที่นี้การแปลเนี่ยค่ะพจนานุกรมของเรากับของเขามันคนละเล่มกันเพราะฉะนั้นแปลทีไรแล้วโลกธรรมมันก็เลยหวั่นไหวเราจนกระทั่งท่วมทับเราจนกระทั่งดีไม่ดีเราก็ ไปฆ่าตัวตายหรือเป็นโรคซึมเศร้าหรือบ้าหรืออะไรไปเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเผื่อเราไม่มีภูมิคุ้มกันกับโลกธรรมแปดเนี่ยยากที่เราจะปฏิบัติธรรมได้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ยกตัวอย่างค่ะท่านบอกว่า ใจของคนเราเนี่ยมันเหมือนลูกโป่ง แล้วก็โลกเนี่ยมันเหมือนน้ำเหมือนอย่างกับแม่น้ำ ทีนี้ จริงๆสิ่งที่เราต้องการที่จะอยู่ในโลกนี้เนี่ยก็คือลูกโป่งเนี่ยมันก็จะลอยแตะอยู่บนผิวน้ำนิดเดียว ถ้าเผื่อ โลกธรรมมันดี ที่มันทำให้กิเลสเราฟูเนี่ยเป็นต้นว่าสรรเสริญสุข เอ่อมีลาภมียศเนี่ยมันเหมือนน้ำเต็มตลิ่งนะคะแต่พอเวลาที่ โลกธรรมมันทำร้ายเรา นินทาทุกข์เสื่อมลาภเสื่อมยศเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยดูถูกดูหมิ่นเราแล้วก็กระทืบเรา มันเหมือนน้ำมันลดจนกระทั่งเรารู้สึกคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยจะไปถูกขี้โคลนขี้เลนก้นบ่อหรือตอที่มันอยู่ที่ก้นบ่อทิ่มตำเรา แต่จริงๆน้ำจะลดยังไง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 เนี่ยมันจะมีผิวน้ำบางๆบางๆที่ลูกโป่งมันจะแตะอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะมันจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะคะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือผิวน้ำบางๆที่เราจะแตะอยู่เฉยๆเราเราไม่ไปถูกอีก้นบ่อมันทิ่มมันตำมันกระแทกหรอกแต่ใจของเราที่มันหวั่นไหวไปเองอ่ะมันทำให้เราทุกข์โอ้ยพอคนนินทาก็ทนอยู่ไม่ได้โอ้ยหรืออย่างเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่า โลกเขาก็ว่าว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยโง่ไม่ทันโลกเราก็ไปเดือดร้อนตามเขาละแล้วเราก็แปลพจนานุกรมคนละเล่มกับพระพุทธเจ้าจนกระทั่งใจของเราวิบัติไปหมดเลยแล้วเราก็ไป เลิกไม่ปฏิบัติแล้วปฏิบัติแล้วขาดทุน มีอย่างเหรอคนที่ทำชั่ว ครูบาอาจารย์บอกว่ามันยังไม่รู้เพราะฉะนั้นตีสั่งสอนมันหนเดียวมันก็จะจำได้แต่เรารู้ทั้งรู้นะยังพลาดท่าต้องเตือนมันสิบที ก็ แหม คับแค้นใจเหลือเกินแต่ถ้าคิดจริงๆเพราะถ้าเราดีเนี่ยนะคะท่านยกตัวอย่างค่ะไอ้ตอนนั้นน่ะ มือสองมือเนี่ยมือเรามือดีถ้ารู้อีกมือมันหาเรื่องเราก็ต้องว่องไวมีสติพอที่จะไม่ให้อีมือนี้มันมากระทบได้ถ้ามันกระทบมีเสียงอย่างนี้ปุ๊บมันต้องผิดทั้งคู่ มันไม่มีคนถูกหรอกแต่ไอ้คนผิดที่มันไม่รู้ตัวเนี่ย เราสอนมันมันก็จะได้รู้แต่อีกคนรู้แล้วแล้วเผลอผิดเนี่ยนะก็ต้อง ตีมันอย่างหนักมันจะได้ไม่เผลอสติมันจะได้เร็วไวทันใจ ก็ถูกเหมือนเราเคยทำอะไรได้แล้วเราทำพลาดเนี่ย ที่มันหนเดียวเนี่ยไม่มีความหมายอะต้องเอาให้มัน ตื่นตัวทั่วพร้อมแล้วมันจะไม่เผลอผิดอีกนะคะนี่ก็เหมือนกัน โลกธรรมเนี่ยค่ะมันก็เป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีสติคิดได้สักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะสรรเสริญเราหรือมันจะนินทาเราเนี่ยยังไงยังไงเราก็มีผิวน้ำบางๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่ไปชนกระต่อกับอะไร เราก็ไม่เดือดร้อนเราก็อยู่ได้ แล้วตัวอย่างอันหนึ่งนะคะที่ท่าน สอนเราเนี่ย เขา จะนินทาเขาจะว่าอะไรเราก็ไม่ไปไปตามเขาว่าสมมุติว่าเขาว่าเราว่าโง่เป็นควายเนี่ย เรามีเขางอกออกมาไหม เรามีหางอย่างควายไหม ถ้าเราคำดูหัวเราก็ยังปกติดีหางเราก็ไม่มีแล้วเราไปเดือดร้อนทำไมอ่ะ เขาเดือดร้อนเองอ่ะเขาพูดความไม่จริงถ้าใครเชื่อเขานะก็ดีเราจะได้ตัดทิ้งเลยคนพวกนี้เราไม่นับเป็นเพื่อนแล้วมีความลับคับอกอะไรเราไม่ไปบอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาเอาของเราไปกระจายทั่วจักรวาล ดีทำให้เรารู้ว่าใครจะเป็นเพื่อนจริงเพื่อนไม่จริง เนี่ยค่ะ ถ้าเราแปลอะไรให้ถูกแล้วนะคะ เราจะไม่เดือดร้อนเลย แล้วแต่ก่อนดิฉันยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมตอนช่วงที่ดิฉันเข้ากระทรวงอะค่ะ แล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดที่ ปกติเวลาคนไข้เป็นโรคหัวใจ เราจะให้คนไข้เนี่ยทำทุกอย่างจะถ่ายปัสสาวะอุจจาระหรือกินข้าวอะไรอยู่บนเตียงทั้งนั้นเลยนะคะ จะมีโต๊ะเข้าไปตั้งหรือจะมีหม้อนอนหรือจะมีอะไร คือทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างอยู่บนเตียง ทีนี้ไอ้เมืองที่ดิฉันไปอยู่เนี่ยค่ะ ประชาชนเขาไม่ยอม ถึงเขาจะเป็นโรคหัวใจหนักยังไงยังไง ถ้าเขายังแถกไปได้ไถไปได้ เขาจะต้องไปจนกระทั่งถึงห้องน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่รู้กันในหมอที่นั่นว่า ถ้าคนไข้เป็นโรคหัวใจที่นี่จะบวมจนกระทั่งน้ำจะปริออกมาจากผิวหนังเนี่ย ก็ให้ยาขับปัสสาวะไม่ได้ เพราะให้ยาขับปัสสาวะคนไข้ยิ่งฉี่บ่อย แล้วเขาต้องไปห้องน้ำทุกครั้งเนี่ยก็เท่ากับเร่งให้เขาตายเร็ว ดิฉันก็ไม่รู้ค่ะ พอไปถึงวันแรกเนี่ยก็มีคนไข้ สามคน ดิฉันเป็นหมอเด็ก แต่ไปถึงตอนนั้นยังไม่มีแผนกเด็กโดยตรง ดิฉันก็ต้องไปดูแลคนไข้ผู้หญิงนะคะ ก็มีคนไข้ที่เป็นหัวใจวายเนี่ยอยู่สามคนค่ะ ดิฉันก็ถามคุณพยาบาลว่าเมืองนี้เขาไม่มียาขับปัสสาวะกันเหรอ คุณพยาบาลเขาบอกจะเอายี่ห้ออะไรล่ะ แต่ มันเป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้เขาก็ลืมไปว่าดิฉันเป็นหมอใหม่ แต่เขาก็พูดขึ้นมาคำเขาบอก หมอให้ยาขับปัสสาวะมันมันก็ตายเร็วขึ้น ดิฉันก็อธิบายว่ามันจะตายเร็วได้ยังไงอ่ะ ก็ช่วยให้มันฉี่ออกไปอ่ะ มันก็จะได้ไหม โอ้ยจนกระทั่งดูที่บวมจนกระทั่งจะปริอย่างเงี้ย เขาก็บอกก็นั่นแหละ ก็ถ้าผมมันฉี่บ่อยมันก็ต้องตายเร็ว ไอ้เราก็ไม่เข้าใจ ก็ดิฉันก็บอกดิฉันบอกแล้วว่าให้มันฉี่บนที่นอน คือ absolute bed rest นะคะ คือเรียกว่าบริการทุกอย่างหม้อนอนอะไรต้องมา เขาก็บอกก็นั่นแหละ ถึงจะยังไงยังไงมันก็ไม่ทำ <laughs> ก็ไม่เข้าใจกันค่ะ ดิฉันก็เอาปากกาสีแดงขีดใต้คำสั่งของดิฉันที่ว่าทุกกิจกรรมทำบนที่นอนเนี่ย สามเส้น พยาบาลเขาก็โกรธดิฉัน ดิฉันก็โกรธเขา <laughs> และ เมืองนี้ก็ประหลาดอีกค่ะ ปกติหมอเวรเนี่ยมันจะเริ่มอยู่เวรเมื่อสี่โมงครึ่งจนกระทั่งถึงแปดโมงวันรุ่งขึ้น แล้วก็คราวนี้ก็เป็นปกติ แต่เมืองนี้นะคะ ทั้งๆที่เราทำงานอยู่เนี่ย ถ้าวันนี้ดิฉันเป็นหมอเวรเนี่ย ดิฉันจะต้องเริ่มต้นทำตั้งแต่ แปดโมงครึ่งของวันนี้ไปจนกระทั่งถึงแปดโมงครึ่งวันรุ่งขึ้น ถึงดิฉันซึ่งเป็นเจ้าของตึกนี้อยู่ เขาก็ไม่ให้อยู่บนตึกนี้ค่ะ ให้ลงไปช่วยกันดูคนไข้ที่จะมาใหม่ที่ข้างล่าง ที่ห้องตรวจโรคข้างนอก เพราะฉะนั้นคนไข้ดิฉันที่สั่งเอาไว้ว่าให้ ฉีดยา ขับปัสสาวะเนี่ย พอสิบโมง เราเสร็จแล้วนี่นะคะลงไปอยู่ข้างล่าง มันก็ตามแพทย์เวรขึ้นมา เซ็นมรณบัตร ถ้า ดิฉันได้รู้อย่างที่เราโรงพยาบาลทุกอย่างดิฉันก็จะเปลี่ยนอีกสองตัวไม่ต้องตายถูกไหมคะเพราะเราเข้าใจแล้วว่า อ๋อที่บอกว่าถึงจะให้ฉี่บนเตียงมันก็ไม่ฉี่แล้วมันก็ต้องตาย พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ ระหว่างนั้นตายไปอีกคนแล้วนะคะไอ้คนที่สามค่ะกำลัง โหนบานประตูห้องน้ำอยู่ปากเขียวไปหมดเลยดิฉันก็ร้องกรี๊ดเลยว่าใครใครปล่อยให้คนไข้ดิฉันไปฉี่ที่ห้องน้ำคุณพยาบาลก็บอกก็เมื่อวานบอกแล้วไง เพราะคนที่นี่เนี่ยถ้าเขายังมีแรงที่เขาจะคลานได้หรือแทกไปได้เขาต้องไปถึงห้องน้ำเขาไม่ยอมทำอะไรบนเตียงเป็นอันขาด ดิฉันก็บอกดิฉันจะตายเป็นคนที่สี่แล้วเพราะว่าดิฉันมีความรู้สึกจริงๆเหมือนดิฉันเนี่ยเป็นฆาตกร แล้วในที่สุดคนนั้นก็ตายค่ะเพราะมันแย่เลย ทีนี้ก็ผู้อำนวยการก็ดีใจมากได้หมอผู้หญิงมาจะได้ว่านอนสอนง่ายนะคะ ก็พาไปเลี้ยงกลางวันที่ในเมือง ร้าน หรูมากท่านบอกอร่อยที่สุดในเมืองแต่ดิฉันไม่รู้แล้วค่ะเพราะพอรถผู้อำนวยการแล่นไปเนี่ยมีคนยืนสองฟากอย่างกับพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาไม่มีผิดนะคะแต่เสียงที่เขากระซิบกันเนี่ยค่ะมันดังมาถึงหูดิฉันนี่ไงหมอใหม่ที่มาหมอคนไข้ตายรวดสามคนเลย เพราะฉะนั้นอาหารจะอร่อยแค่ไหนดิฉันไม่รู้อะค่ะเพราะหูดิฉันได้ยินแต่เสียงว่านี่ไงหมอใหม่ที่มาคนไข้ตายสามคนรวดเลยแล้วพอดิฉันกลับไปถึงโรงพยาบาลนะคะคนไข้ที่เต็มตึกของดิฉันเนี่ยค่ะเหลืออยู่สามคนซึ่งมันอยู่หมู่บ้านห่างไกลที่ญาติยังไม่มารับนอกนั้นมันเซ็น ไม่อยู่รักษาตัวต่อแล้ว ยินดีกลับไปโดยที่ถ้าเกิดเป็นอะไรเนี่ยจะไม่เป็นความผิดกับโรงพยาบาลหมดเกลี้ยงเลยค่ะเพราะมันกลัวว่าอยู่ต่อไปมันจะตายต่อ ดิฉันก็โอ้ยตายละกำลังใจหายหมดนะคะเพราะเราเคยมีเพลงเชียร์กันว่า เราน้องพี่จะรักกันเหมือนเกลียวเชือกควัน ก็นึกว่าพี่ๆเขาคงจะมาให้กำลังใจดิฉัน พอดิฉันกำลังนั่งซึมอยู่อย่างนั้นก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งมาบอกถ้าผมเป็นหมอนะครับผมจะ ขึ้นรถด่วนคืนนี้กลับไปหาอธิบดีกรมการแพทย์ขอย้ายถึงหมอจะเก่งยังไงยังไงยังไงหมอก็ไม่มีทางรุ่งอะค่ะ เพราะเพราะเพราะประวัติเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคนไข้เขากลัว คือเขาคิดว่าดิฉันจะเปิดร้านไงคะดิฉันไม่คิดจะเปิดร้านหรอกค่ะเพราะ ชอบเที่ยว แต่ว่าก็ทำให้ดิฉันเนี่ยครั้งแรกก็น้ำตาเลียน้ำตาลาดนะคะเตรียมจะไปกลับเก็บของกลับบ้านเหมือนกันแต่ไปเดินไปได้ครึ่งทางก็นึก แล้วไปทุกแห่งมันก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยและดิฉันก็คงได้แต่ จัดกระเป๋าเก็บกระเป๋าพอครบเจ็ดสิบสองจังหวัดก็พอดีเกษียณอายุพอดีดิฉันก็เกิดบ้าเลือดขึ้นมาไหนๆเราก็เน่าจนไม่มีอะไรจะเน่ายิ่งกว่านี้ละ จะอยู่ที่เนี่ยหกเดือนให้มันรู้ไปเลยแล้วถ้าไม่ไหวค่อยไปไปไปขอย้าย ตกลงดิฉันก็เลยไม่ย้ายค่ะแล้วก็สนุกมากค่ะทุกวันโลกธรรมก็หวั่นไหวดิฉันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะคืนแรกที่อยู่เวร เด็กเก้าเดือนค่ะ ท้องร่วงอย่างชนิดที่เรียกว่าตัวมันเหี่ยวจนลูกตามันเนี่ยเหมือนตาปลาทูในเข่งอะค่ะมันกรอกตาไม่ได้เลยมันแห้งซะจนกระทั่ง ตกลงมันก็ต้องให้น้ำเกลือกัน เป็นขวดใหญ่ขวดละลิตรอะค่ะหัวลูกมันแค่นี้นะคะขวดน้ำเกลือแค่นี้ค่ะ แล้วดิฉันก็ เมื่อสมัยที่ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ยเรามีเข็มที่แทงที่ตรงศีรษะเด็กแล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิดไว้มือน้อยๆมันดึงไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอามือมันเนี่ย ขึงกับหมอนทรายซึ่งพ่อแม่เขาบางทีน้ำเกลือขวดนึงกว่าจะหมดเนี่ยมันก็ยาวเขาก็สงสารลูกเขาเขาจะอุ้มลูกเขาก็ไม่ได้และเขาจะทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันถูกขึงอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่พออยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะอุ้มลูกเขาก็ได้เพราะว่าไอ้น้ำเกลือมันอยู่บนขาอย่างที่มันมีล้อเข็นเขาก็อุ้มแล้วไอ้นี่มันก็เข็นตามเข้าไปได้ ดิฉันก็ลืมอธิบายไปว่า ไอ้เนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือดมันเข้าไปที่แขนที่ขา อีแม่มันก็คิดค่ะว่าตายแล้ว น้ำเกลือขวดแค่นี้นะแล้วมันก็เริ่ม หาว่าหัวลูกมันเนี่ยค่อยๆกางออกแล้วมันก็นั่งร้องไห้ก็อืดก็อืดก็อืดยิ่งลูกมันดีหยุดถ่ายแล้วก็นอนหลับดีเนื้อตัวก็เปล่งปลั่งขึ้นมาลืมตาขึ้นมาลูกตาก็กรอกได้ดีพอดิฉันขึ้นมาดูดิฉันก็ด้วยความยินดีก็บอกกับมันบอกว่าถ้าลูกดีอย่างนี้อย่างนี้บางทีพรุ่งนี้สายๆก็ให้กลับบ้านแล้วมันร้องโฮเลยค่ะดิฉันก็นึกเอ๊ะน่ากลัวเราคงพูดคำเมืองไม่ดี ก็ให้พยาบาลพูดนั่นแหละมันก็ยิ่งสะอึกสะอื้นหนักเข้าได้ความว่าไม่รู้ว่ามันทำบุญหรือทำบาปตอนแรกลูกมันท้องเดินนะถ้าไม่เอามาโรงพยาบาลมันก็อาจจะรอดได้แต่นี่เอามาโรงพยาบาลเนี่ยลูกมันก็เลยจะกลายเป็นหัวมารเพราะว่าอีน้ำเกลือขวดนี้ก็จะทำให้ลูกมันเนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม กางออกมาแล้ว ตอนนั้นดิฉันหัวเราะไม่ออกและใครหัวเราะนี้ดิฉันฆ่าได้เลย <laughs> ก็อธิบายเพราะ ตึกทุกตึกเนี่ยค่ะจะต้องมีสายวัดเพราะมีเด็กมาแล้วจะต้องวัดหัววัดตัววัดอะไรเอาไว้นะคะก็บอกให้มันวัดหัวเอาไว้เอากระดาษมาให้มันเรือกับปากกาด้วย วัดเอาไว้ถ้าขึ้นสักมิลหนึ่งเนี่ยนะให้ตามหมอมาได้เลย มันก็ไม่ยอมวัดมันบอกดูได้ตามมันก็ว่าโตขึ้นมาแล้วบอกก็วัดสิ <laughs> เฮ้ยจะทะเลาะกันตาย ทีนี้พอจะให้น้ำเกลือใครนะคะก็ต้องอธิบายเป็นแผ่นเสียงตกล่องอย่างนี้ค่ะจะมีเรื่องทุกวันค่ะตื่นเต้นอย่างนี้ทั้งทุกวันแต่พอทำใจไว้แล้วว่าจะทำหน้าเป็นคอนกรีตไม่หวั่นไหวตามโลกธรรมทั้งหลายก็สนุกดี นะคะทีนี้พออยู่ไปได้สักสองเดือนค่ะขณะที่กำลังจะอธิบายกับเด็กว่า แม่เด็กว่าให้น้ำเกลือจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็มีเสียงคำเมืองเจ้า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 มาเพราะอีแม่คนนั้นเนี่ย มันเคยเอาลูกมาแล้วแล้วมันก็เคยได้ฟังมาแล้วแล้วลูกมันก็หายไปแล้วคราวนี้ลูกมันเป็นปอดบวม มันก็เลยอธิบายให้ฟังแต่จับความได้ว่าถ้าหมอคนนี้รักษาเนี่ยนะเทวดาก็ยังรักษาไม่ได้ดีเท่าไอ้ใจเราที่ว่าเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่วูบวาบตามโลกธรรมนะมันคงหิวมานานแม้มันมีความรู้สึกเหมือนอย่างกับว่าอือหือใจเรานี้เป็น ว่าวติดลมบนไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปฏิบัติค่ะแต่อีโลกธรรมเนี่ยมันก็สอนทันทีเลยขณะที่เรากำลังรู้สึกแม่เรา ปลิวขึ้นไปเลยนะ อีคนไข้ที่คนสุดท้ายที่โหนประตูแล้วก็ปากก็เขียวนะขึ้นมาตัดภาพนะใจเราเหมือนอย่างกระถูกลูกโป่งที่อะไรแทงก็ตกลงมากระแทกก้นกบหักอ่ะ ก็เลยนึกโอ้จริงนะ โลกธรรม โลกธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเผื่อเราหวั่นไหวตามมันเนี่ยมันก็จะวูบวาบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพอเข้าวัดพระท่านอาจารย์สิงห์ทองพูดเนี่ยมันซึ้งถึงใจเลยเพราะประสบการณ์ที่เรามีไงคะมันเห็นเลยว่าถ้าเราเอาใจเรานะให้หวั่นไหวไปไม่มีภูมิคุ้มกันกับโลกธรรมเนี่ยมันก็ฟูมันก็แฟบมันก็ฟูมันก็แฟบแต่ถ้าเรามีเนี่ยมันก็เหมือนอย่างกับว่าเราสบายสบายมีฐานที่แน่นหนารับรอง เนี่ยค่ะถ้าเรามีประสบการณ์เยอะนะคะแล้วครูบาอาจารย์เทศเนี่ยมันจะถึงใจแล้วมันจะซึ้งแล้วมันจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ มันมันมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะหนูก็จะได้เข้าใจค่ะสภาวะการที่ต้องต่อสู้อย่างหนักกับโลกธรรมเนี่ย เราเราไม่ต้องไปหวั่นไหวค่ะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะด่าเราจนกระทั่งยังไงยังไงนะคะโลกนี้มันก็ไม่เคยทำให้เราไปเสียบกระตอหรือขี้เลสค่ะมันยังมีผิวน้ำบางๆบางๆอุ้มเราเอาไว้ แต่เราเองนั่นแหละไปแปลผิดแปลถูกพจนานุกรมคนละเล่มกับพระพุทธเจ้า เราก็เลยชอกช้ำเอาใจไปให้เขาเคี่ยนเขาตีจนกระทั่งเราเจ็บระบมไปหมด แต่ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะสบายบือเลยค่ะ ลองดูนะคะเอาใจช่วยค่ะรับรองว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดี <laughs> ไม่สะบักสะบอม